สวัสดีครับ ผมนุและคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler นะครับ
ผมฟงนะครับ เป็นนักสะสม
ผมโส่ยนะครับเปิดร้านขายของอยู่พันทิพย์งามวงวานชั้น 6 นะครับ
ปัญหาเรื่องเหลืองหนึ่งทำไมมันถึงเหลืองสองมันมีวิธีป้องกันไหม แล้วถ้าเหลืองไปแล้วแก้ได้ไหม
คือเหลืองป้องกันได้ไหม
ของเล่นวินเทจเนี่ยเหลืองๆเนี่ยป้องกันได้ไหม
ตอบโคตรยาก
พูดยากเลย
เก็บให้ดีบางทีก็เหลืองใช่ปะ
จริงๆพี่เก็บให้ดีบางทีก็เหลืองแต่บางคนก็ไม่เป็น
บางคนเขาก็เชื่อว่ามาจากแสงไฟ
ที่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็คือพลาสติกมันหมดอายุ
อืม อ๋อ
ออกซิเดชันด้วยไหม
น่าจะมีส่วน
กับ
อืม
การโดนอากาศ
ความชื้น
ความชื้นที่เข้าไปแม้นเรายังไม่เคยเปิดกล่องแต่คุณเก็บในที่ชื้นก็อาจจะมี
อืม
ก็มีส่วนอันนี้ก็มีส่วน
โอกาสเหลือง
อืม
แสงไฟเหรอแสงไฟไม่น่าหรอกเนี่ยพวกเนี้ยที่ผมโชว์อยู่โดนไฟหมดอะ
แน่ๆผมว่าความร้อนด้วย
ความร้อนก็มีส่วนร้อนชื้น
อ่า
อืม
ร้อนร้อนชื้นชื้น
ร้อนชื้นน่าจะเป็น
มีอากาศเข้าไปเนี่ยอันนี้เหลือง
อื ม
น่าจะเยอะ
ส่วนการป้องกันเหรอเราก็ถ้าจะให้ดีนะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ลองเอาไปทำดูแล้วกันถ้าของยังไม่เหลืองเอาตัวกันชื้นใส่เข้าไปลองดูนะ
ไอ้สเปรย์เคลือบกัน UV อะพี่ช่วยไหม
อย่าเลยเสียดายพลาสติก
เออ
ฟอกขาวปะฟอกขาว
วิธีแก้เหลืองก็คือนั่นแหละก็ทำได้แค่ฟอกขาวแล้ว
พวกเขาทำยังไงครับ
ก็ใช้ที่เขาใช้น้ำยากัดผม
พูด โอ้
ไฮโดรเจน
มันมีโอกาสที่จะกัดแล้วมันแย่กว่าเดิมไหมพี่
มันก็ขาวแหละพลาสติกไม่พังหรอก
เสียว ฟังแล้วเสียวอะ
แต่ที่จะเสียไปอ่ะก็คือเคลือบเพราะพลาสติกเนี่ยมันจะมีเงาเงาของมัน
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เหมือนฟันเราอ่ะเวลาเราใช้อะไรแรงๆนะเคลือบฟันเรามันก็จะค่อยๆหายไป
อ่
อืมอืม
ถ้าเอาไอ้นี่ไปลงเสร็จปุ๊บมันก็ขาวอยู่แค่พักหนึ่ง
า
เดี๋ยวมันก็เหลืองอีก
เดี๋ยวมันก็กลับมาเหลืองอีก
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของพลาสติกสีขาวเนี่ยนานๆเข้าอ่ะมัน
อ๋อ
มันก็จะเหลือง
น่าจะเหลือง
ถ้ารักกันจริงคนรักกันคนรับได้
ส่วนใหญ่ก็สองอย่างแหละก็คือปล่อยกับทำสี
อ
แล้วแต่คนชอบแต่สำหรับคนเก็บเก่าจริงๆที่เป็นเหล็กอ่ะเขาไม่
ืม
เขาก็ไม่ทำอะไรหรอก
ค่อยทำอะไรหรอกเขาปล่อยเหลืองไปใช่ใช่ชอบโดยส่วนตัวอยากให้มันขาว
ก็ปล่อยไป
ก็ทำสี